มันมีลูกดวงคนหนึ่งถามมาว่าแม่คะพ่อหนูเสียชีวิตมาครบ100 วันแล้วแต่ว่าหนูไม่มีแม้กระทั่งเงินจะทำบุญครบ100 วันให้พ่อไม่มีเงินแม้แต่จะกระทั่งไปตักบาตรหน้าบ้านเนี่ยหนูคือลูกอกตัญญูใช่ไหมคะ คำถามแต่ละอย่าง <sighs> จะตอบแต่ละทีกูก็ต้องขำแล้วขำอีกขำจนเหนื่อยเอาจริงๆมันไม่ได้สำคัญเว้ยกูถามหน่อยเถอะทำบุญครบ100 วันอะไรเนี่ยมึงทำบุญอะไรก็ได้มึงไม่มีเงินมึงก็ไม่ต้องกระแดะไปทำแห่ทำตามเพื่อจะถ่ายรูปอัพลงโซเชียลแสดงความกตัญญูอะไรหรอกมึงมีเท่าไหร่มึงก็ทำเท่านั้นกูถามหน่อยมึงทำบุญนี่คือยังไงมึงต้องไปสร้างวิหารใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันหรอ หรือว่ายังไงแค่ตักบาตรหน้าบ้านมึงตักทีเป็น200-300หรอหรือยังไงมึงตักด้วยน้ำขวดเดียวหรือมาม่าหนึ่งห่อแบบนี้มันก็ได้แล้วมันไม่จำเป็นที่มึงจะต้องแบบไปโอเวอร์อลังการเหมาห้างโลตัสมาตักบาตรหรือว่าแจกโรงทานในเมื่อตัวมึงเองยังไม่มีอ่ะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้ว่าก่อนที่มึงจะไปดูแลคนอื่นมึงต้องดูแลตัวเองก่อนให้ตัวเองอิ่มก่อนหลังจากนั้นก็เผื่อแผ่ไปให้พ่อแม่แล้วหลังจากที่เหลือจากพ่อแม่เหลือจากอะไรที่ใกล้ชิดกับเราจริงๆค่อยไปเผื่อแผ่ไปให้พระสงฆ์ เข้าใจปะมันไม่จำเป็นอะถ้าเป็นอย่างกูเวลากูมีคนมาร่วมทำบุญจัดกิจกรรมทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่งนะมีคนที่แบบรวยมากเลยเว้ย ให้กูมา 3,000 แม่เอาไปทำบุญเอาไปแจกเด็กเลยกับไอ้อีกคนหนึ่งที่มันมีเงินแค่100 เดียวติดกระเป๋าแต่มันแบ่งให้กู60 บาทแล้วบอกว่าแม่ครับผมให้ได้แค่นี้นะแต่ผมมีน้ำใจผมอยากจะช่วยน้องจริงๆผมมีแค่นี้แม่ผมขอโทษนะ กูปลื้มปิติกับไอ้ตัวที่มี100 เดียวทั้งกระเป๋าและทำบุญกับกูมากกว่ากูว่าคนแบบนี้มันได้บุญมากกว่าอีกเพราะมันมีอยู่แค่นั้นไงแต่มันโคตรใจมันโคตรสละใช่ปะแต่คนที่เขารวยๆเขาจะสละสักเป็นหมื่นมันก็ไม่เดือดร้อนกระเป๋าเขาไง ทุกอย่างมันอยู่ความตั้งใจมึงจะทำแค่บาท2 บาทมึงจะเจอพระแล้วก็หยอดตังค์ไปในบาทเหรียญเดียวแค่นั้นมึงก็ทำได้ มึงอย่าเยอะอย่าคิดอะไรให้มันมากมายอย่าคิดให้ตัวเองเป็นทุกข์ พอคิดอย่างนี้แล้วก็ไม่สบายใจกันเห็นปะเดือดร้อนใคร เดือดร้อนกู